นะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตภาพรวมของตลาดนะคะ ตอนนี้นะคะนักลงทุนก็ผวานะคะ เรื่องทั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะคะ แล้วก็การเติบโตที่ชะลอตัวของจีนนะคะ ก็ถ้าใครจำได้ก็คือคุณจ๊อบเนี่ยอ่านไปเมื่อเมื่อวานนะคะ บอกว่าตัวเลขยอดค้าปลีกของจีนนะคะ เริ่มชะลอตัวเนาะ ซึ่งจีนเนี่ยเขาก็เป็นยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นคู่ค้าที่สำคัญของอเมริกาด้วยนะคะ ก็เลยสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอัฟกานิสถานนะคะ ก็ถ้าเราดูข่าวต่างประเทศนะคะ ตอนนี้หลายๆสำนักข่าวนะคะ ก็กำลังเล่นข่าวเกี่ยวกับ กลุ่มตาลิบันนะคะ ที่บุกเข้ายึดครองกรุงคาบูของอัฟกานิสถานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ซึ่งสร้างความกังวลให้นักลงทุนนะคะ แต่จริงๆแล้วนักวิเคราะห์หลายส่วนเนี่ยก็ชี้แจงว่า ยังไม่กระทบตลาดเท่าไหร่นะคะ แล้วอีกอย่างก็คือแนวโน้มที่จะเกิดสงครามเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยเนาะ เพราะว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยคือสาเหตุเนี่ยมันเริ่มมาจากอเมริกาเขาสั่งถอนทหารนะคะ ซึ่งจะถอนทหารทั้งหมดวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ก็คือ สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยจะเอาทหารออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เอาออกเกือบหมดแล้วนะคะ ก็ทำให้ตาลิบันเนี่ยเข้ายึดครองเนาะ แล้วก็อาจจะเกิด มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดความไม่สงบในพื้นที่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าไปยุ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีนหรืออเมริกาเนี่ยยังไม่มีใครเข้าไปยุ่งนะคะ ก็อาจจะมีการให้ข่าวตอบโต้นะคะ การเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่เกิดสงครามกันเนาะ ก็เลยมองว่ายังไม่กระทบตลาดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าข่าวก็ค่อนข้างเล่นประเด็นนี้เยอะนะคะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเราดูกราฟเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวดาวโจนส์นะคะ ตัวดาวโจนส์เราก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวกดดันนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก่อนปิดตลาดก็ดันบวกขึ้นได้ แล้วก็ปิดลบลงมาเล็กน้อยนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เช่นเดียวกันนะคะ NASDAQ ก็เช่นเดียวกันเนาะ และอย่างทางเทคนิคก็คืออ่าราคาไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า NASDAQ เนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะมีการเทขายลงมาทำกำไรได้นะคะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่เกิดความกังวลกับตลาดเนี่ยก็ทำให้ดันราคาทองคำนะคะ แล้วก็ดันดอลลาร์อ่า Dollar Index ด้วยนะคะ อย่างเช่นทองคำเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นได้ ถ้านับจากฐานขึ้นมาก็ประมาณ สิบเจ็ด เหรียญนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของตลาดนะคะ แม้ว่าจะสร้างความกังวล แต่ว่าตลาดก็ยังไปต่อได้นะคะ แล้วก็ข่าวตามตารางนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ข่าวไฮไลท์สำคัญเลยจะอยู่ที่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมีการประกาศ retail sales แล้วก็ core retail sales นะคะ retail sales นั่นก็คือจะเป็นยอดค้าปลีก แต่ว่าอันนี้จะเป็นเดือนต่อเดือนของอเมริกานะคะ ประกาศคาดการณ์ไว้อยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ คาดการณ์ว่าจะน้อยลงกว่าตัวเลขก่อนหน้านะคะ ซึ่งถ้าตัวเลขประกาศออกมาติดลบอย่างนี้ก็อาจจะส่งผลลบต่อตัวสกุลเงินดอลลาร์นะคะ ส่วน retail sale นะคะ ส่วน core retail sale core retail sale ก็คือตัวเลขยอดค้าปลีกที่ไม่รวม ราคาของไม่ไม่รวมยอดค้าปลีกของอาหารแล้วก็พลังงานนะคะ ก็คาดการณ์ไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คาดการณ์ว่าจะจะตัวเลขจะน้อยลงกว่าตัวเลขก่อนหน้า นะคะก็ถ้าประกาศออกมาตามที่คาดการณ์จริงนะคะก็ส่งผลลบต่อดอลลาร์ทั้งคู่เลยนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีข่าวสำคัญนะคะช่วง แปดโมงครึ่งนะคะก็จะมีการ ประกาศเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงินของธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาเล่าสรุปให้ฟังเนาะมิวก็ไม่แน่ใจว่าเขาประกาศอะไรนะคะแต่ว่าตัวดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยถ้าเราดู time frame day เนี่ยเขาลงมาแตะแนวรับที่ ศูนย์จุดเจ็ดสามหนึ่งห้าหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีแนวมีแนวโน้มที่จะทะลุด้วยนะคะซึ่งถ้าลงไปต่อได้จริงเนี่ยมิวก็ให้แนวรับอีกแนวนึงก็คือที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดสองสองหกหก นะคะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะลงได้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็น false break หรืออาจจะกลับตัวนะคะแต่เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเขาออกมาพูดหรือแถลงการเกี่ยวกับอะไรนะคะเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาสรุปให้ฟังนะคะเดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับ มาถึงตาของผมนะครับ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเป็นการออกมาสรุปภาพรวมนะ สรุปภาพรวมในตลาดนะครับ ก็ จริงๆแล้วมีล่ายาวมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการนำเข้าส่งออกเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ นะครับ เสร็จแล้ว <clears throat> จริงๆแล้วนะครับ สาระสำคัญนะมันอยู่ที่สามบรรทัดสุดท้ายที่เขาสรุปมาให้นะครับ ก็คือนะครับการตัดสินใจของคณะกรรมการนะครับ ยังจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ยังจะรักษานะผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พื้นฐานนะไปยาวนะครับ ยาวไปจนถึงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายเนี่ยคิดว่า น่าจะยังคงการเข้าไปซื้อหลักทรัพย์ของของของรัฐบาลนะครับ ในอัตรา ห้าพัน ล้านนะ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์นะครับ ไปจนถึงเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือเดือนหน้านะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะทำการลดการซื้อลงนะจาก ห้าพัน เหลือ สี่พัน นะครับ จริงๆแล้วนะเขาบอกว่า at least นะครับ at least mid November สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือคิดว่าตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงเดือน จนถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นช่วงทดลองครับว่าถ้าเกิดซื้อน้อยลงไปแล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันจะ อัตราเงินเฟ้อที่มันเยอะขึ้นเศรษฐกิจที่มันเริ่มดีขึ้นเนี่ยมันจะยังสามารถคงตัวได้อยู่ไหมนะครับ เพราะว่าพอพอเงินที่เข้าไปช่วยเหลือมันลดลงนะถ้าเศรษฐกิจมันยังไปได้อยู่แปลว่ามันเริ่มเกิดการฟื้นตัวนั่นเองนะครับ โอเคต่อมาครับเป็นในเรื่องของน้ำมันครับผมน้ำมันนะถ้าเกิดดูจากเพจของ ข่าวสารด้านพลังงานการลงทุน by มิสเตอร์มนตรีนะจะเห็นว่าราคานะครับราคาของน้ำมันนะครับไม่ทุกชนิดเลยนะไม่ว่าจะเป็น crude oil นะเบนซ์นะครับแก๊ส natural gas นะครับ พวกนี้นะขึ้นหมดเลยนะครับแก๊สโซลีนก็ขึ้นนะครับ พวกนี้มันมาจากมันมาจากข่าวนี้ครับข่าวนี้บอกว่า น้ำมันนะที่น้ำมันขึ้นเนี่ยเพราะว่า โอเปกนะครับ โอเปกแล้วก็ชาติพันธมิตรนะฮะ โอเปกแล้วก็ โอเปก plus เนี่ยไม่ ไม่ เรียกได้ว่าเป็นการเพิกเฉยแล้วกันนะเป็นการเพิกเฉยต่อการกดดันของฝั่งสหรัฐนะที่บอกว่าเนี่ยคุณต้องผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วนะเพราะว่าความต้องการมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วเขามีลงความเห็นกันแล้วครับว่าเขายังเชื่อว่าตลาดน้ำมันครับยังไม่ได้ต้องการน้ำมันนะครับมากกว่าที่วางแผนไว้นะครับซึ่งเขาวางแผนเอาไว้แล้วนะว่าจะค่อยๆเพิ่มกำลังการผลิตนะครับเดือนละ สี่แสน บาร์เรลต่อวันนะครับสหรัฐบอกว่าเนี่ยต้องเพิ่มมากกว่านี้นะแต่เขาไม่เห็นด้วยนะก็เลยทำให้เมื่อคืนนะครับตลาดน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข่าวนะทางฝั่งน้ำมันแล้วก็ข่าวของออสเตรเลียนะครับ จริงๆแล้ว ข่าวที่ค่อนข้างดังในช่วงนี้ก็จะเป็นข่าวของกลุ่มตาลิบันนะที่ที่คุณมิว เกริ่นไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกนะตั้งแต่ต้นต้นคลิปนะครับ จริงๆแล้วกลุ่มกลุ่มตาลิบันเนี่ย ได้รับการสนับสนุนนะได้รับการสนับสนุนด้านไม่ว่าทางด้านยุทโธปกรณ์ทางด้านการเงินนะครับมาจากกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม เอ่ออัลกออิดะนะหรือว่าอุมอัลอัลไกดานะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มอัลกออิดะกับกลุ่มกับหรือว่ากลุ่มอัลไกดาเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เป็นชนชาติแอฟริกันนะครับเป็นชนชาติอื่นๆนะที่ไม่เห็นด้วยกับการเข้ามายุ่มย่ามนะในรัฐอิสลามของทางฝั่งอเมริกา นะครับก็เลย ก็เลยเกิดการต่อสู้กันขึ้นนะแล้วก็ จริงๆแล้ว รายได้หลักของกลุ่มตาลิบันหรือว่ากลุ่มอัลไกด้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นในเรื่องของฝิ่นนะเส้นทางฝิ่นนะครับแล้วก็เฮโรอีนนะครับ เลยทำให้มีเงินเนี่ยเข้ามาสู้กับทางฝั่งสหรัฐได้นะแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับไปครับตาลิบันเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นตาลิบันเนี่ยเขามีชื่อกลุ่ม ก่อนหน้านี้ครับเรียกว่ากลุ่มมูจาฮิดีนนะครับซึ่งกลุ่มมูจาฮิดีนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับสหภาพโซเวียตก่อนนะเพราะว่าทางสหภาพโซเวียตนะครับ พื้นที่มันติดกับประเทศที่มันมีชื่อคำว่าสถานสถานทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานนะอุซเบกิสถานนะครับพวกนี้นะครับเขาเนี่ยตอนที่เป็นสหภาพโซเวียตครับสหภาพโซเวียตพยายามขยายอาณาเขตตัวเองออกมานะครับ แล้วก็ทางอัฟกานิสถานนะเขาก็จะมีกลุ่มชนเผ่าของเขาหลายๆกลุ่มนะครับรวมตัวกันนะแล้วก็ทำการต่อต้านนะครับพอ พอโซเวียตล่าถอยไปครับพอโซเวียตล่าถอยไปปั๊บ จริงๆแล้วกลุ่มมุจาฮิดีนเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาด้วยนะได้รับการสนับสนับสนุนทางด้านการเงินทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์นะเพื่อต่อต้านโซเวียตนะทีนี้พอโซเวียตล่าถอย ล่าถอยไปแล้วก็กลายเป็นว่า อเมริกาเนี่ยอเมริกานี่เข้าไปแทรกแซงอิหร่านนะเข้าไปแทรกแซงรัฐบาลของอิหร่านก่อนแล้วทำให้ กลุ่มมูจาฮิดีนเนี่ยครับเขาเห็นว่าเอ้ย นี่เป็นดินแดนของอิสลามนะ ทางอเมริกาเนี่ยไม่ควรเข้ามายุ่มย่ามก็เลยเกิดการต่อต้านกันขึ้นมานะนี่ก็เป็น เป็นเรื่องราวในอดีตนะแล้วตอนนี้เนี่ยอเมริกาถอนถอนทหารออกไปแล้วนะก็เลยกลายเป็นกลายเป็นว่าตอนนี้เป็นเรื่องราวภายในล้วนๆเลยนะครับของ ของชาวอัฟกานิสถานนะครับแล้วซึ่งกลุ่มใหญ่สุดก็คือกลุ่มตาลิบันนะลุกคืบเข้ามาที่เมืองคาบูซึ่งเป็น เมืองหลวงของอัฟกานิสถานแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ต้องรอดูไปต่อครับว่าทางอเมริกาหรือว่าทางยุโรปที่ตอนแรกเข้าไปส่งทหารเข้าไปคุมนะครับเขาจะ ทำยังไงต่อนะครับซึ่งแน่นอนแล้วว่าท่าทีของเขาเนี่ยจะไม่ ตอนนี้นะครับตอนนี้นะจะไม่จะไม่ส่งทหารเข้าไปยุ่มย่ามอีกแล้วนะอาจจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนหน้า หรือว่าเปลี่ยนบทบาทไปกดดันทางด้านอื่นแทนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะจริงๆเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะถึงแม้ว่าจะยังผมยังไม่เห็นว่าการที่กลุ่มตาลิบันเข้ามายึดอัฟกานิสถานเนี่ยจะส่งผลยังไงกับการเทรดของเรานะครับ อ่าแต่แต่ก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างดังใน ในช่วงระยะเวลาหลังๆนี้นะครับในช่วงวีคก่อนหน้านะครับ โอเคมาดูเรื่องของกราฟกันดีกว่านะครับกราฟวันนี้ครับมาดูที่ Dollar Index นะ Dollar Index เนี่ยค่อยๆปรับตัวขึ้นมาได้นะหลังจากที่ร่วงร่วงลงมาวันจันทร์เนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่วันนี้คิดว่าน่าจะ น่าจะเดินทางตาม เดินทางตามวันจันทร์เพราะว่า วันจันทร์เนี่ยมันเป็น sideway แล้วค่อยๆร่วงลงใช่ไหมครับแล้ววันนี้มันมีตัวที่จ่อ breakout ค่อนข้างเยอะเนาะอย่างแรกเลยก็คือตัวแรกที่คุณมิวบอกนะครับก็คือ Australian dollar ที่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เตรียมตัวที่จะ breakout ลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ยูโรเทียบดอลลาร์ก็เหมือนกันนะครับเตรียมตัวที่จะร่วง แบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะวิเคราะห์กัน based on dollar index แข็งค่าแล้วกันนะครับผมคิดว่าราคาน่าจะสามารถร่วงลงมาได้นะแต่ร่วงลงมาถึงไหนนะเอา Fibo มาจับนะครับ จุดที่คิดว่าน่าจะสามารถลงมาได้ครับคือ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง โดยประมาณนะครับอีกประมาณยี่สิบกว่า pip นะน่าจะได้อยู่นะครับถ้ามองดูถ้ามองดูตรงนี้อาจจะน้อยไปนะมามองดูที่ Australian dollar ครับ ตัว Australian dollar เนี่ยมีแนวรับอีกทีหนึ่งก็คือข้างล่างนี้เลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด นะอีกประมาณสามร้อย pip นะครับตรงนี้นะครับ น่าน่าสนใจนะเพราะว่าลงไปมันต้องมันจะต้องลงไปทำ low ใหม่นะลงไปทำ low ใหม่แล้วดูลักษณะการลงของ Australian dollar ครับมันจะค่อยๆมันจะค่อยๆลงนะจะค่อยๆลงแบบนี้นะครับมันจะไม่ค่อยหวือหวาเหมือนพวกปอนด์นะครับพวกปอนด์พวกยูโรเทียบดอลลาร์พวกนี้นะครับ จะค่อยๆลงถ้าเกิดว่าใครนะใครที่ ต้องการจะถือยาวนะ สามารถถือยาวได้นะครับ นี่เป็น time frame สี่ชั่วโมง จะ break time frame สี่ชั่วโมงด้วยนะครับ แล้วก็แนวรับของ time frame day เนี่ยค่อนข้างไกลนะครับสามร้อย pip ได้ แต่อาจจะต้องใช้เวลาถือหน่อยนะครับ ถ้าเกิดผมเอาเส้น period ขึ้นมานะ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ เป็นระยะเวลาเดือนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งมันวิ่งได้สูงสุดนะ ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย pip เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันวิ่งมาครึ่งเดือนแล้วนะครับ อีกครึ่งเดือนนะ คิดว่าลงไปไม่น่าจะถึงตรงนี้แน่ๆนะครับ ถ้าเกิดใครใครใครตั้ง take profit ไว้แถวๆนี้อาจจะต้องรอไปจนถึงเดือนหน้านะครับ ถือยาวได้นะสำหรับ Australian dollar เทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น day trade ก็แนะนำครับ อี ยู นะครับ อี ยู break out ลงมานะครับ แล้วก็ take profit ราวๆยี่สิบหก pip ด้วยกันนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ยู แคด นะครับ ยู แคด เนี่ยวิ่งเป็น channel up นะครับวิ่งเป็น channel up เป็น sideway up นะครับ ตอนนี้นะครับยังอยู่ตรงกลางอยู่นะครับ แล้วก็เพิ่ง break high ขึ้นมานะครับ break high ขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ break high ขึ้นมาตัว ที พี นะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก หนึ่งจุดสองหกสามห้า นะ หรือว่าขึ้นไปได้ประมาณ สามสิบ pip นะฮะ จริงๆแล้วตรงเนี้ยยังยังยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าจังหวะที่ควรจะเทรดนะครับ เป็นเมื่อวานแล้วนะครับ เป็นเมื่อวานแล้วที่ราคาเริ่มเด้งตั้งแต่โซนล่างของ Channel นะนะครับ แต่ผมไม่มีโอกาสได้บอกนะเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ไม่ได้เข้ามาอ่านให้กับทุกคนฟังนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำว่าให้รอดูสถานการณ์ดีกว่านะ อาจจะรอให้มันขึ้นไปแตะ Channel บนนะครับ แล้วก็รอ short ลงมานะครับ เพราะว่ายังไงมันก็วิ่งอยู่ใน Channel อยู่แล้วเนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาตัวที่มันตัวที่มันสวยๆแล้วกันนะครับ อ่ามีออสเตรเลียดอลลาร์เทียบกับนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะ มีมี spike price ขึ้นมานะ spike price ขึ้นมาใน time frame สี่ชั่วโมงด้วยนะครับ แต่ว่า อืม ผมไม่ค่อยได้ติดตามก็เลยไม่แนะนำดีกว่านะครับ โอเค ตัวสุดท้ายเป็นทองคำแล้วกันนะครับ ทองคำนะ ทองคำเมื่อวานนะ ยังปรับตัวขึ้นมาได้อยู่นะครับ แปลว่า แปลว่าราคาที่มันร่วงลงมาก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเพราะข่าวล้วนๆเลยนะครับ เป็นเพราะข่าวหรือว่าใครก็ตามที่ทำการ take profit ไปนะ เป็นเพราะข่าวล้วนๆนะ การที่ราคาดีดขึ้นมาอย่างนี้นะ แปลว่าคนส่วนใหญ่ยังมองว่าราคาทองยังไม่ควรที่จะลงไปต่ำกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ราคาขึ้นมาอยู่โซนตรงกลางแล้วนะครับ โซนตรงกลางคือระหว่างราคา หนึ่งแปดสามสอง นะครับ จนถึงราคา หนึ่งเจ็ดห้าห้า นะครับ โซนนี้ทั้งโซนนะครับ น่าจะเป็นโซน sideway ของของราคาทองได้นะครับ แล้วซึ่งตรงตรงเนี้ยทองเนี่ยมันอยู่อยู่ตรงกลางนะครับ มันอยู่ตรงกลางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากมันเป็นไปได้ทั้งสองทางที่ทองมันจะจะเป็นขาขึ้นแล้วก็ทองจะเป็นขาลงนะครับ อืมถ้าให้ผมถ้าให้ผมเทรดนะถ้าถ้าผมจำเป็นที่ต้องเทรดในวันนี้นะครับทองคำนะ ผมจะหาจังหวะ buy แทนนะครับเพราะว่าเทรนด์ก่อนหน้าเป็นเทรนด์ขาขึ้นมาตลอดนะครับแล้วก็การพักตัวแบบนี้นะการพักตัวแบบนี้นะครับมันเป็นมันเป็นการพักตัวที่น่าจะสามารถขึ้นไปต่อได้มีโอกาสขึ้นไปต่อได้มากกว่านะครับผมจะกด breakout เมื่อราคาเกินหนึ่งจุด เอ่อเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ขึ้นไปผมก็จะกด buy นะครับ stop loss ก็เอาสั้นๆพอครับเพราะว่าจังหวะที่ราคามันเบรกขึ้นไปใช่ไหมครับเราเอา stop loss ไว้แค่ตรงจังหวะที่ราคามัน sideway ก็พอนะครับอาจจะสั้นๆนะครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุด เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม นะระยะห่างระหว่างจุด breakout กับจุด stop loss ของเราประมาณห้าเหรียญนะครับสามารถเล่นสั้นได้สามารถเล่นสั้นได้ส่วน ที พี ที่เราจะทำการ take profit นะครับเดี๋ยวลองลาก Fibo ดูครับ ผมจับผมจับสวิงนี้นะครับ ราคาน่าจะขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยกับสิบ นะแต่ว่า วันนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีมีข่าวแรงๆ มีข่าวแรงๆแค่ข่าวเดียวถ้าผมจำไม่ผิดนะของ ของอเมริกานะครับช่วงทุ่มครึ่งนะครับเป็น Core Retail Sale นะซึ่งออกมาน่าจะ คาดการณ์ออกมาอ่อนแอครับคาดการณ์ออกมาอ่อนแอก็น่าจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าได้นะครับก็อาจจะส่งผลให้ทองพุ่งขึ้นไปได้นะครับนะทองถ้าเกิดจะเทรดนะแนะนำว่าให้กด buy น่าจะได้ผลกว่านะครับ โอเคฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ